สวัสดีครับผม พบกับผมเษฐ์ ชาแนลคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามแลงๆอยู่สามเสนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อยู่หลังบ้านครับ มานั่งรับลมเย็นๆ ชมบรรยากาศท้องฟ้า มืดมาว่าแต่สิตกบ่ตกซ้ำ <laughs> ห่าขัวมัน <laughs> ฝนแล่นหนี ลมเย็นดีขนาดเลยพี่น้อง นั่งรับลมซื่อๆนี่แหละครับ อากาศก็ดีดี ทั้งมืดทั้งลมมาว่าแต่สิตกบ่ตกซ้ำ ท้องฟ้าก็แจ้งออกคือเก่าแจ่มใสแต่ว่าลมก็จะแรงแหน่อยู่ครับ ลมแรงแหน่อยู่มื้อนี้ บรรยากาศช่วงแลงๆก็จะไคแหน่เนาะ บ่ร้อนบ่อันนี้คือตอนกลางวันปานใดนะครับ ตอนกลางวันนี่โอ้ยร้อนขนาด ร้อนจนเกือบบ่มีหม้องอยู่ตอนกลางวัน พอตอนแลงๆมาก็มานั่งรับลมอยู่หลังบ้านนี่เย็นดีขนาดเลย ลมแรงพร้อม นั่งรับลมชมบรรยากาศ บรรยากาศสดชื่น ช่วงนี้ก็บ่ค่อยกล้าออกไปไสดอกครับ ช่วงนี้ ไปข้างนอกก็ระแวงอันตรายประสาทสะแดกเบิด <laughs>